หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
อนุญาตแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ค่ะพี่ดิฉันขวัญจิตยั่งยืนค่ะนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดและบริษัทเคพีฟู้ดจำกัดค่ะนะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ เขาเรียกเป็นวันมหามงคลดีกว่านะคะนะก็ถือว่าเป็นวันดีที่ สาวงามทุกๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมบุญอันยิ่งใหญ่นะคะที่ ได้มีการจัดขึ้นนะคะในส่วนของสภาสตรีแม่นะคะซึ่ง ในการจัด ลักษณะแบบนี้เนี่ย หนึ่งปีอาจจะมีครั้งเดียวนะคะซึ่งทุกคนก็รู้สึกว่าความเป็นแม่นะคะทุกคนก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจนะคะกับทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานที่ เห็นแล้วบอกไม่ถูกเลยว่าความสวยงามของแต่ละท่านเนี่ยสวยแบบไหนเพราะว่ามีความสวยงามที่มันมีความแตกต่างกันแบบ
ค่ะ
ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถือว่ามารวมตัวถือเป็นงานรวมสาวสวยนะคะที่อยู่ในวัยที่เหมาะสมแล้วก็สวยงามมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านหนึ่งค่ะ
จันพรเจริญประเสริฐค่ะ
ค่ะ
อดีตนายกบุคลิกสตรี แล้วก็แม่ดีเด่นนะคะอดีต แล้วก็สตรีไทยดีเด่นค่ะ
อืม ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ เห็นบรรยากาศภายในงานค่ะ
<laughs> ก็ครึกครื้นค่ะ แล้วก็ยินดีมากได้มาร่วมงาน อันยิ่งใหญ่นี้นะคะ เพราะว่าสภาเออสภาแม่จัดงาน
อา ค่ะ
ได้ยิ่งใหญ่เสมอ ค่ะ
ค่ะ
ปีละหนึ่ง
ปีละหนึ่งครั้ง
อา ขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์การแต่งกายค่ะ คอนเซปต์เป็นยังไงคะวันนี้
เขาบอกว่าให้ย้อนยุค
อา ย้อนยุคนะคะ
<laughs>
ไปยุคไหนคะ ยุคประมาณ
ก็เกสปี้หน่อยๆ
อ๋อ Gatsby หน่อยๆนะคะ
หน่อย
ท่านล่ะคะ
ของพี่เป็นรัชกาลที่สิบค่ะ
อ
ๆอืม
นะคะนะคะ
ส
า
เป็น
มัยใหม่เลย
ร่วมสมัย
รัช เป็นรัชสมัยที่เป็นสมัยใหม่สมัยล่าสุดนะคะนะคะค่ะ
ค่ะ ย
ค่ะ
ค่ะ อยากจะบอกอะไรกับคนจัดงานรวมไปถึงคนที่มาร่วมในเรื่องของการสมทบทุนกันค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย การสมทบทุนเนี่ยนะคะคือถือว่ามันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะที่ ทุกท่านเนี่ยที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้มีโอกาสในเรื่องของการมอบนะคะปัจจัยเพื่อเป็นการสมทบทุนนะคะให้กับสภาแม่นะคะที่มีการจัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะคะที่ทุกคนเนี่ยได้มีความตั้งใจแล้วก็ได้คิดว่าสิ่งที่ทุกคนได้ร่วมกันและทำบุญในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ลูกหลานด้วยนะคะอันนี้ก็สภาแม่นะคะก็ต้องส่งถึงลูกหลานด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่ามันเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่ให้กับทุกๆคนนะคะรวมถึง ผู้ที่แสดงแบบผู้ที่แสดงละครรวมถึงผู้ที่ซื้อบัตรเข้ามาชมด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยท่านที่ซื้อบัตรเข้ามาชมเนี่ยก็คือถือว่าท่านก็เป็นการทำบุญด้วยเหมือนกันแล้วก็ได้มีการชม นะคะในการแต่งตัวของละครเวทีแล้วก็การแต่งตัวของรัชสมัยต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆในวันนี้ค่ะ
สุดท้ายค่ะท่านอยากให้ขอบคุณคนที่มาร่วมงานค่ะ
อืมขอบคุณแขกทุกๆท่านเลยที่ให้การสนับสนุนงานนี้เพราะเป็นงานใหญ่ประจำปีปีละหนค่ะยินดีมากๆเลยขอบพระคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะนะคะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
จะขึ้นไปชมวัง
กี่โมงแล้ว